อุบลราชธานีจัดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายให้เป็น Premium OTOP บริจาคโลหิต หนึ่ง หยดต่อชีวิต หนึ่ง คน ให้ สาม คนรับ การให้ไม่มีที่สิ้นสุด ผอ.อาชีวะอุบลราชธานีบริจาคโลหิตครั้งที่ เก้าสิบสาม ในชีวิต บวงสรวงเปิดกล้องหนังสั้นมิตรภาพฝ่าวิกฤต Leptospirosis และแซบสยอง ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสวัสดิ์ทิศค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีต้อนรับผู้ผลิตผู้ประกอบการจาก ห้า จังหวัด ซึ่งนำผลิตภัณฑ์ผ้าเครื่องแต่งกาย และงานหัตถกรรมชุมชน ร่วมจัดแสดงตามโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายให้เป็น Premium OTOP
กิจกรรมที่สามการสร้างการ
นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้เกียรติกล่าวต้อนรับผู้ผลิตผู้ประกอบการจากจังหวัดอุบลราชธานี ร้อยเอ็ด มุกดาหาร บึงกาฬ อำนาจเจริญ และจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งนำผลิตภัณฑ์ผ้าเครื่องแต่งกาย และงานหัตถกรรมชุมชน ในพื้นที่มาร่วมจัดแสดงที่หอประชุมไพรพยอม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ตามโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายให้เป็น Premium OTOP กิจกรรมที่ สาม สร้างการรับรู้ภูมิปัญญาผ้าและเครื่องแต่งกาย สำหรับการจัดโครงการดังกล่าวกำหนดจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ด้านการออกแบบเครื่องแต่งกาย สิ่งทอ และการอนุรักษ์ผ้าไทยให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ พัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายให้เป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียม เป็นที่ต้องการของตลาด และเพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ภูมิปัญญาผ้าและเครื่องแต่งกาย รวมทั้งการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยที่สามารถนำไปออกแบบตัดเย็บให้ทันสมัย สวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันทุกเพศทุกวัย ภายในงานนอกจากจะมีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าเครื่องแต่งกายและงานหัตถกรรมชุมชนในพื้นที่ ยังจัดให้มีการให้คำปรึกษาโคชชิ่ง การพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าให้มีคุณภาพ เทรนด์สีสัน และเทรนด์แฟชั่นผ้าไทย การออกแบบคอลเลกชันผ้าไทยให้ร่วมสมัย สามารถสวมใส่ได้ทุกโอกาส ตลอดจนการเลือกใช้เส้นใยที่มีคุณภาพ การพัฒนาบรรจุภัณฑ์สำหรับผ้าไทย และการสร้างแบรนด์เพื่อทำการตลาด ทางด้านมูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีส่วนสังคมสงเคราะห์จีตำเกาะ จัดกิจกรรมบริจาคโลหิต หนึ่ง หยดต่อชีวิต หนึ่ง คน ให้ สาม คนรับ การให้ไม่มีที่สิ้นสุด ที่มูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีจีตำเกาะ ถนนราชวงศ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายธีรยุทธ์อรุณยเดช ประธานมูลนิธิการกุศลอุบลราชธานี ส่วนสังคมสงเคราะห์จีตำเกาะกล่าวว่า มูลนิธิการกุศลอุบลราชธานีส่วนสังคมสงเคราะห์จีตำเกาะ มีแผนในการรับบริจาคโลหิตปีละสองครั้ง ซึ่งตอนแรกคิดว่าจะยกเลิกกิจกรรมบริจาคโลหิตดังกล่าวแต่เนื่องจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้การบริจาคโลหิตลดลงอย่างต่อเนื่อง หลายหน่วยงานยกเลิกการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต พนักงานหลายองค์กรต้องทำงานที่บ้าน เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ควบคุมการแพร่ระบาด หรือมีการกักตัว โรงพยาบาลทุกแห่งขาดเลือด ไม่มีโลหิตเพียงพอในการรักษา และผ่าตัดผู้ป่วย รวมทั้งผู้ป่วยเด็กโรคเลือด มูลนิธิการกุศลอุบลราชธานี ส่วนสังคมสงเคราะห์จีตำเกาะ จึงจำเป็นต้องจัดกิจกรรมต่อ ภายใต้มาตรการควบคุมโควิดของกระทรวงสาธารณสุข
จีน้ำเกาะเนี่ยจะจัดกิจกรรมของรับบริจาคโลหิตเนี่ยปีละสองครั้ง ส่วนครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของของปลายปีนะฮะ แรกๆก็คิดว่าจะไม่จัดเพราะเห็นโควิดมันระบาดรอบสองรอบสามเลยชักกลัวนะฮะแต่ทีนี้พอเห็นทางโรงพยาบาล อย่าอย่าว่าแต่เฉพาะอุบลทั่วประเทศนี่จะขาดแคลนโลหิต ก็เลยเลยคิดว่าอันนี้เราจะหยุดไม่ได้เราต้องทำต่อเพียงแต่เว้นระยะห่างเม็ดสองเม็ดตามกติกาของทาง ทาง เจ้าหน้าที่นะฮะที่ให้ให้ข้อมูลตรงนี้นะครับครับครับการมารับบริจาคหรือการมาประชาประชาชนก็ต้องทยอยมานะฮะเราก็มีการชักชวนจากตังปัก ของกิจตรงยามาฮ่าของซ้อมริวันยงสงวนนะฮะที่โทรศัพท์ไปคุยกันว่าให้เจ้าหน้าที่หรือพนักงานมาหน่อยจะได้รับบริจาคให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อให้ช่วยเหลือทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ของของบ้านเรานะครับเพราะมันมันใช้ได้ทั่วประเทศนะฮะวันนี้ขาดแคลนเยอะมากนะครับ
ทางด้านนางวัฒนาแก้วพรหมพยาบาลวิชาชีพประจำห้องบริจาคโลหิต โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์กล่าวว่า โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีขาดแคลนโลหิตทุกกรุ๊ป ดังนั้นจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ บริจาคโลหิตโดยสามารถเดินทางไปบริจาคได้ตามจุดบริการต่างๆ รวมทั้งที่ธนาคารเลือดชั้นสอง ตึกผ่าตัดพยาธิวิทยา โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาทุกวัน หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีนะคะ นี่มาจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะเมื่อวันนี้ก็มารับบริจาคเลือดที่จีตำก่อนนะคะ การบริจาคเลือดครั้งนี้ก็ต้องการรับเลือดมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลเรานี้จะขาดเลือดทุกกรุ๊ปเลยค่ะ ไม่ว่ากรุ๊ป A กรุ๊ป O กรุ๊ป B กรุ๊ป เอ บี ขาดทุกกรุ๊ปเลยค่ะ ซึ่งจะใช้ในการซึ่งจะใช้ให้กับพวก คนไข้ที่นอนรับบริจาคอยู่ในโรงพยาบาลจะเป็นพวกขาดเลือดทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะพวกผ่าตัด ผ่าตัดใหญ่ๆ พวกผ่าตัดหัวใจ ผ่าตัดหลอดเลือดอย่างนี้ค่ะ และที่มาวันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก จาก ของตีตำเกาะ เป็นอย่างดีเลยค่ะและหวังว่าคงจะได้รับบริจาคเลือดกลับไปเยอะเหมือนกันค่ะได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ <laughs> ก็หวังแบบนั้นแหละค่ะ
ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีบริจาคโลหิตเป็นครั้งที่ เก้าสิบสาม ในชีวิต พร้อมชวนทำบุญเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ที่ห้องประชุมศรีพรหมราชวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีได้ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี และภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งนำทีมโดยนางอรสาสายสุขผู้ชำนาญการพิเศษ นักเทคนิคการแพทย์เจ็ด จัดโครงการ plus one เพิ่มจำนวนครั้งเพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิต เป็นผู้ให้ด้วยการบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อให้มีปริมาณโลหิตเพียงพอและปลอดภัยการบริจาคโลหิต หนึ่ง ยูนิต หนึ่ง ถุง สามารถนำไปช่วยชีวิตผู้ป่วยได้มากกว่า สาม คน จึงได้มีการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตขึ้น โดยครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีได้รับบริจาคจากเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี และภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี มาบริการรับบริจาคโลหิตในสถานศึกษาซึ่งครั้งนี้มีจำนวนครูบุคลากรนักเรียนนักศึกษา สนใจเข้าร่วมบริจาคโลหิตจำนวน หนึ่งร้อย คน ในโอกาสนี้ ดอกเตอร์พงษ์ศักดิพลทาแก้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีได้ร่วมบริจาคโลหิตเป็นครั้งที่ เก้าสิบสาม ในชีวิต โดยกล่าวว่าเป็นโอกาสทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยความเต็มใจและความสมัครใจ ทำให้รู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้บริจาคโลหิตเพื่อเป็นบุญกุศล และถ้าหากสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ตนตั้งปณิธานจะทำความดี บริจาคโลหิตต่อไปเรื่อยๆ เพราะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ในการเป็นผู้ให้สูงสุดของชีวิต โดยไม่หวังผลตอบแทน และอยากจะเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนได้ให้ความสำคัญในการบริจาคโลหิต ร่วมกันบริจาคโลหิตกันเยอะๆ เพราะเป็นวิธีการช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นที่ดีที่สุดที่คนทั่วไปสามารถทำได้ และยังมีความสุขใจ เอิบอิ่มใจที่ได้เสียสละและสร้างประโยชน์ต่อคนอื่นและสังคม น่าชื่นชมอีกทางหนึ่งด้วย สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ อุบลราชธานี สคร สิบ ร่วมกับ โอเคอีสาน โปรดักชั่น เตรียมเปิดกล้องภาพยนตร์ มิตรภาพฝ่าวิกฤต Leptospirosis และแซบสยอง ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โอเคอีสานโปรดักชั่น จัดพิธีบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์สั้นสองเรื่อง ได้แก่มิตรภาพฝ่าวิกฤต Leptospirosis และแซบสยอง โดยความร่วมมือกับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ อุบลราชธานี สครสิบ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับโอเคอีสานโปรดักชั่น ซึ่งมีนายเสริมสิทธิ์วงสิงห์เป็นผู้จัดการทีมทำภาพยนตร์สั้น นายธนกฤษวงศ์พลดเป็นผู้กำกับการแสดง และยังได้รับเกียรติจากอาจารย์สุรศรีผาธรรม อดีตผู้กำกับภาพยนตร์ เป็นที่ปรึกษานำแสดงโดยน้องต้นน้ำบุราณีพิทักษา นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะวิทยาศาสตร์ปีสอง ภาพยนตร์สั้นทั้งสองเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อในการรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงปัญหาของโรค Leptospirosis หรือโรคฉี่หนูที่ยังคงเป็นปัญหาและมีอัตราการป่วยเพิ่มมากขึ้น โดยในช่วงหน้าฝน และอีกเรื่องหนึ่งคือแซบสยอง คือเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนเห็นถึงพิษภัยจากโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งในท่อน้ำดีที่ยังเป็นปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานในภาคอีสานนายวันชัยศรีหวงศ์หัวหน้ากลุ่มโรคติดต่อทั่วไปสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบอุบลราชธานีกล่าวว่าปัญหาของโรค Leptospirosis หรือโรคฉี่หนูและโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งในท่อน้ำดียังคงเป็นโรคอุบัติการณ์ที่มีอัตราการป่วยเพิ่มมากขึ้นในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบอุบลราชธานีจึงได้มีการจัดทำหนังสั้นซึ่งเป็นสื่อที่เข้าใจได้ง่ายและเข้าได้ถึงประชาชนในทุกพื้นที่ทั้งเพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนเห็นถึงพิษภัยจากทั้งสองโรคดังกล่าวซึ่งจะทำการถ่ายทำภาพยนตร์ในช่วงเดือนกรกฎาคมและจะนำออกอากาศผ่านเพจของสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่สิบและเพจของ โอเคอีสานโปรดักชั่นและยังมีเพจเครือข่ายของกระทรวงสาธารณสุขอีกด้วย
มีสอง สองเรื่องนะครับ คือเรื่องของ Leptospirosis ที่จะเป็นปัญหาของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบอยู่นะครับ คือเรื่องเลปโตนี้ก็มีอัตราอุบัติการณ์นี่แต่ละปีแต่ละปีค่อนข้างที่จะสูง อาจจะเป็นอันดับต้นๆของของประเทศไทยนะครับ ที่ประชาชน ที่มีอาชีพทำนานะครับ หาปลาในในพื้นที่เราเนี่ยยังยัง ขาดความตระหนักในเรื่องของการป้องกันตัวเองอยู่นะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องแซบสยองนะครับ เป็นเรื่องของการป้องกันควบคุมโรคพยาธิใบไม้ในตับและมะเร็งท่อน้ำดีที่เป็นปัญหาในภาคอีสาน แล้วก็ในพื้นที่ของรับผิดชอบของสคลสิบเช่นกันนะครับ เนื่องจากเรื่องของการกินดิบสุกๆดิบๆกินปลาร้าดิบกินปลาส้มดิบอยู่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ บ่อบำบัดนะครับ ก็ยังยังยัง พื้นที่ยังมีบ่อบำบัดจำนวนน้อยอยู่ แล้วก็ การทิ้งบ่อทิ้งทิ้งรถดูดซ่วมนี่ตามท้องไร่ท้องนาแล้วก็ตามที่สวนนะครับทำให้ มีปัญหาเรื่องโรคพยาธิใบไม้ในตับในพื้นที่อยู่ อยากให้ประชาชนนี้ตระหนักและก็สร้างกระแสจากหนังสั้นทั้งสองเรื่องนี้ครับแล้วก็จะใช้โรคที่เป็นปัญหาจริงๆของพื้นที่นี้ก่อนนะครับ ก็คือโรค Leptospirosis แล้วก็โรคของ พยาธิใบไม้ตับนะครับเรื่องไข้เลือดออกก็เป็นมีมี ผู้ป่วยจำนวนจำนวนเยอะอยู่เช่นกันนะครับและโรคอีกตัวโรคหนึ่งก็คือโรคมาลาเรียนะครับที่โอกาสต่อไปก็คงจะสองสองเรื่องนี้น่าจะทำรณรงค์เช่นกันนะครับการทำสื่อต่างๆนะครับสื่อแต่ละอย่างนี้ก็คือ ขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มมันเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนนะครับแต่หนังสั้นนี้ก็คือเป็นเป็น เป็นสื่อที่ที่เข้ากับ ประชาชนเนื่องจากตอนนี้ การ โซเชียลมีเดียนะครับ การบริโภคโซเชียลมีเดียจะสูงขึ้นนะครับ ชาวบ้านนี้ก็จะดูดูใน YouTube แล้วนะครับคิดว่า หนังสั้นทั้งสองเรื่องนี้จะลงใน YouTube แล้วก็ให้กับ ประชาชน ได้ได้ดูนะฮะ
สวัสดีครับ ผมเสริมสิทธิ์วงศ์สิงห์นะครับ วันนี้เอ่อเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นทีมงานของโอเคอีสานนะครับ ที่วันนี้เราจะมีพิธีเขาเรียกอะไรนะ
บวงสรวง
บวงสรวงนะครับ เพื่อที่จะเปิดกล้องในโครงการ เพื่อช่วยสังคมในการเผยแพร่ แล้วก็เพื่อรณรงค์ในการรักษาหรือว่าดูแลในเรื่องของโรคฉี่หนู ซึ่งจะเข้าหน้าหน้าฝนละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ พยาธิใบไม้ตับนะครับ เป็นสองเรื่องนะครับ เป็นหนังสั้น ทำให้กับสำนักงาน ควบคุมป้องกันโรคอุบลหรือสครสิบเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับ เราได้รับความอนุเคราะห์แล้วก็ ในเรื่องของ ผู้กำกับนะครับ ก็คือท่านธนกฤษวงศ์พจน์นะครับ เป็นผู้กำกับนะครับวันนี้ครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือที่ท่านจะต้องเป็น ที่ปรึกษานะครับ ก็คือท่านอาจารย์สุรศรีผาธรรมนะครับ แล้วก็
สวัสดีครับ
ท่านนี้คือ ตากล้องมือหนึ่งนะครับ <laughs> ที่วันนี้ครับ
รอง ศิรัตน์พิมพ์พรมมา
อ่านะครับที่จะมาอ่า ถ่ายนะครับเป็นเป็นตากล้องนะครับ แล้วก็สำหรับนางเอกครับวันนี้ ฝนแก้ว <laughs> น้องต้นน้ำครับน้องต้นน้ำนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ ที่วันนี้เราจะทำการบวงสรวงเพื่อ เป็นสิริมงคล แล้วก็จะได้เปิดกล้องเพื่อการทำไต่ทำทั้งสองเรื่องต่อไปครับ ทั้งสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ป้องกันและ ดูแลรักษาโรคฉี่หนูนะครับ เป็นชื่อแต่ชื่อเรื่องเนี่ยชื่อว่าฝ่าวิกฤต
มิตรภาพ
มิตรภาพฝ่าวิกฤตนะครับอาจจำชื่อเรื่องไม่ได้ นะครับแล้วก็อีกเรื่องที่สองนะครับ จะเผยแพร่ช่วงเดือน สิงหากรกฎานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของพยาธิใบไม้ตับครับ แต่เรื่องนั้นก็จะชื่อว่า แซบสยองนะครับ ภาษาอีสานว่าแซบสยองนะครับ สองเรื่องครับในการทำแล้วก็มีโครงการต่อไปอีกนะครับเรื่อยๆสำหรับการรณรงค์ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ถึงอันตรายนะครับ ต่างๆโรคภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่เป็นภัยใกล้ตัวนะครับของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคสครสิบครับ ช่องทางในการชมเนี่ยจะมีทั้งผ่านทาง YouTube นะครับแล้วก็ผ่านทางช่องทางเครือข่ายของสาธารณสุขครับหรือช่องทางของสครสิบนะครับซึ่งสครสิบเนี่ย ได้ดูแลทั้งห้าจังหวัดนะครับมีอุบลอำนาจ ยโสธร มุกดาหารและศรีสะเกษครับคือเขตสิบนั่นเอง ในการเผยแพร่เป็นหลักนะครับซึ่งจะลงตามหมู่บ้านเลยนะฮะซึ่งสคลสิบเขาทำงานเป็นจริงเป็นจังคือให้เข้าถึงประชาชนหมู่บ้าน แต่ในเรื่องนี้เรื่องฝ่าวิกฤตนะครับมิตรภาพฝ่าวิกฤตเนี่ยเป็นพิเศษก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจว่าโรคฉี่หนูจะเกิดอยู่ที่บ้านนอกหรือว่าอยู่ตามทุ่งนาแต่วันนี้เราจะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วในเมืองเนี่ยครับก็อันตรายเช่นกันนะครับไม่แพ้กับอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่บ้านนอกเลยนะครับก็ฝากเชิญชวนให้ติดตามนะครับในช่องของโอเคอีสานนะครับแล้วก็ช่องของทาง เครือข่ายสครสิบนะครับหรือช่องทางของสาธารณสุข นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุราณี ลำปทีนะคะ ชื่อเล่นชื่อต้นน้ำ เป็นนิสิตจุฬาชั้นปีที่สองค่ะ
วันนี้มารับบทเป็น
เป็นฝนแก้วค่ะเป็นนางเอกของเรื่องใช่
ฝนแก้วในเรื่องของ
เอ่อ มิตรภาพฝ่าวิกฤตค่ะ
ครับเป็นเรื่องแรกไหม
เรื่อง เรื่องแรกค่ะ เพราะว่าคงจะไม่นับตอนมัธยมด้วย
<coughs> ได้ อ๋อเคยเคยเคยแสดงเรื่องอื่นมาก่อนไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ เคยแสดงมาเรื่องหนึ่ง
ครับ
อันนี้เป็น ถ้า ถ้านับก็เป็นเรื่องที่สองค่ะ
ครับ แล้ว คิดยังไงในการถึงบอกว่าอยากจะรับบทนี้เห็นเห็นติดต่อเข้ามาเองบอกว่าอยากจะรับบทนี้จังเลยชอบ
ชอบค่ะ เพราะว่าแบบ เอ่อ แบบสังคมไทยอาจจะยังไม่รู้ถึงโทษของโรคฉี่หนูจริงๆ อาจจะยังไม่เข้าถึงว่ามันมีอาการเป็นยังไง เกิดที่ไหน ก็เลยอยากจะมาเป็นตัวแทนถ่ายทอดความรู้ให้ทุกคนได้รับรู้อะค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
เด็กๆนักศึกษาเด็กวัยรุ่นก็เป็นได้
ใช่ เป็นได้
ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องแก่ต้องหนุ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับน้องฝนแก้วจะเป็นตัวแทนวัยรุ่นเด็กรุ่นใหม่นะครับที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของ
โรคฉี่หนูอ่า
สังคมเมือง
สังคมเมืองด้วย
ครับที่ต้องรักษาและดูแลป้องกัน
ใช่ค่ะ
ในเรื่องโรคฉี่หนูด้วยนะครับ
ให้ให้น้องฝากเชิญชวน
อ๋อ
พื้นที่การติดตาม
ฝากติดตามผลงานการแสดงครั้งแรกด้วยนะคะ คือเรื่องมิตรภาพฝ่าวิกฤตค่ะ ติดตามได้ทางช่อง YouTube ของ โอเคอีสาน แล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขของอุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ
นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มอบหมายให้รองนายกเทศมนตรี นายพงศักดิ์มูลสาร เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน โดยมีตัวแทนจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานี ผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการ และตัวแทนชุมชน ร่วมพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสาธารณภัย ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งได้รับความเสียหายจากเหตุวาตภัยจำนวน ห้า ราย ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี และสมาชิกสภาเทศบาล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ออกเยี่ยมและให้กำลังใจผู้กักตัวตามมาตรการโควิด สิบเก้า จำนวน สี่ ครัวเรือน ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี พร้อมมอบของใช้จำเป็นเพื่อให้กำลังใจผู้กักตัวตามมาตรการโควิด สิบเก้า นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีพร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานี ลงพื้นที่ติดตามการปรับปรุงพัฒนาสวนสาธารณะห้วยม่วง และสวนสาธารณะหนองบัวให้เป็นพื้นที่สีเขียว รองรับการทำกิจกรรมการออกกำลังกาย ณ สวนสาธารณะเศรษฐเสนี ชุมชนชลประทาน เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และคณะทำงานชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ได้ดำเนินการทำความสะอาดขุดลอกผักตบชวาในอ่างเก็บน้ำเศรษฐเสนี และเพื่อให้อ่างเก็บน้ำสามารถรองรับปริมาณน้ำฝนในช่วงฤดูฝนนี้ได้มากขึ้น รวมถึงยังเป็นการรักษาความสมดุลของระบบนิเวศในแหล่งน้ำ องค์การบริหารส่วนตำบลช่องเม็ก ร่วมกับทหาร ตำรวจ สาธารณสุข และฝ่ายปกครอง บูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดเชิงรุก ลดผู้ค้า พร้อมบำบัดรักษาผู้เสพ เป็นการจัดขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นในครอบครัว ชุมชน ให้สามารถลดผู้ค้าผู้เสพให้มีจำนวนที่ลดลง โดยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อนำไปสู่สังคมที่มีความปลอดภัยในชีวิตมากขึ้น เทศบาลตำบลคำน้ำแซบ ร่วมโครงการการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ ครัวเรือนพ้นจน คนอุบลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ณ บ้านช่างหม้อ โดยมีท่านสมชัยบุรณะ นายอำเภอวารินชำราบ และหน่วยงานราชการในอำเภอวารินชำราบ ร่วมมอบของกินของใช้ให้กับนางถินปานทองหล่อ ผู้สูงอายุที่อาศัยเพียงลำพัง และเด็กหญิงวาสนาปัตตแวว ผู้พิการซึ่งเป็นคนไข้ในโครงการพระราชดำริ องค์การบริหารส่วนตำบลช่องเม็ก พร้อมคณะทำงานได้เข้าตรวจเยี่ยมและสำรวจตัวอาคารเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสวนป่าห้วยน้ำใส ตำบลช่องเม็ก ที่จะได้รับการปรับปรุงต่อเติมเพื่อขยายสถานที่รองรับจำนวนเด็กนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้น เพื่อลดความแออัด จึงได้มีการสำรวจตัวอาคารเรียนที่จะต้องมีการปรับปรุงในแต่ละจุด เพื่อประเมินผลก่อนที่จะมีการก่อสร้างขึ้น นายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาความรู้เรื่องสิทธิพยาบาลโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ เพื่อพัฒนาทักษะในการเรียนรู้และทำความเข้าใจเรื่องสิทธิการรักษาต่างๆ ในการนำไปใช้แนะนำในการใช้สิทธิเบื้องต้นแก่ผู้ป่วย ญาติและผู้มาติดต่อ ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคาร ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลช่องเม็ก ลงพื้นที่พ่นหมอกควัน กำจัดยุงลาย หมู่ สิบสอง บ้านดอนกลาง ตำบลช่องเม็ก โดยมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วย ติดตามยอดผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประจำวันพุธที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ มีผู้ป่วยรวม สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ราย ติดเชื้อใหม่ สี่พันหกร้อยห้าสิบเก้า ราย ติดเชื้อภายในเรือนจำที่ต้องขัง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย หายป่วยกลับบ้าน สองพันสี่ร้อยสิบห้า ราย ผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สองแสนสามหมื่นสี่ร้อยสามสิบแปด ราย และเสียชีวิต ห้าสิบสาม ราย
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาท ขายออก สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หกสิบแปด สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบห้า บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบแปด บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเก้า บาท ห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าวอุบล VR Cable ที วี และเพจอุบลโสภณเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ